สวัสดีแฟนบอลชนคานทุกท่านด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนวันอังคารแบบนี้ครับวันที่ 20 มิถุนายนนะครับ 2566 เพื่อนก็กล่าวสวัสดีกันก่อนเลยละกันครับสำหรับวันนี้นะครับโปรแกรมการแข่งขันครับในค่ำคืนวันนี้เนี่ยก็มีโปรแกรมแข่งขันรอบคัดเลือกฟุตบอลยูโรปี 2024 อีกแล้วนะครับก็ยังมีอีกค่ำคืนหนึ่งแล้วกันนะครับส่วนค่ำคืนเมื่อวานครับก็ต้องกราบขออภัยกันก่อนเลยละกันครับสำหรับผลงานหน้าช่องครับทางด้านของทัพตาไก่นะครับทีมชาติฝรั่งเศสครับเมื่อวานนี้ครับก็ไปไม่ถึงฝันนะครับเอาชนะครับทางด้านของกรีซเนี่ยไปได้แค่1-0เท่านั้นนะครับยังไงก็ต้องกราบขออภัย FC หน้าช่องด้วยละกันครับส่วนผลงานในหมู่บ้านของเราครับพี่ๆน้องๆในหมู่บ้านไม่ต้องเป็นห่วงแน่นอนครับถ้าเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันแล้วครับตัววีในหมู่บ้านของเราครับยังทำงานเมื่อวานนี้นะครับทางด้านของสโลวาเนียครับเป็นไงครับเมื่อวานนี้พระรองของผมไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับก็เปิดบ้านครับยันเหมอไหนเหมอกันกับเดนมาร์กไปถึง1-1เลยทีเดียวครับก็ต้องขอแสดงความยินดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับทั้ง7หมู่บ้านด้วยละกันนะเพื่อนส่วนค่ำคืนนี้ครับฟุตบอลมันๆครับประจำหน้าช่องครับประจำค่ำคืนวันอังคารแบบนี้ครับยังอยู่ในฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกปี 2024ครับเวลา 01:45 ครับในการแข่งขันครับของกลุ่ม J ครับคู่ระหว่างครับทางด้านของเจ้าบ้านทีมชาติไอซ์แลนด์นะครับทีมอันดับที่ 64 ของโลกครับเกมนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนนะครับของทางด้านทัพฝอยทองครับอย่างทางด้านทีมชาติโปรตุเกสครับทีมอันดับที่ 9 ของโลกนั่นเองกันเพื่อนแล้วมาดูผลงานครับของทางเจ้าบ้านทีมชาติไอซ์แลนด์กันก่อนเลยละกันครับตอนนี้นะครับรั้งอันดับที่ 5 ของกลุ่ม J อยู่นะครับมีอยู่ 3 คะแนนครับจากการชนะ 1 ครับแพ้ 2 เกมล่าสุดครับเปิดบ้านครับแพ้ทางด้านของทีมชาติสโลวาเนียครับมาถึง1-2เลยทีเดียวเพื่อนส่วนตัวหลักเกมนี้ครับจะใช้งานทางด้านของวิกเตอร์พันสันนะครับยืนคู่กับทางด้านของซาเวอรี่ครับอีกาสันยืนเป็นแนวรับกันเพื่อนส่วนแดนกลางครับจะใช้งานทางด้านของวิลลัมครับวิลลัมสันนั่นเองครับยืนเป็นแกนหลักและใช้แนวรุกนะครับอย่างทางด้านจอห์นทอสไตสันครับลงเป็นตัวจบสกอร์ในเกมนี้กันเพื่อนจะพบกับทางด้านนะครับทีมชาติโปรตุเกสครับทัพฝอยทองครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นเนี่ย3เกมที่ผ่านมาเนี่ยฟอร์มการเล่นสุดยอดมากๆสำหรับทางด้านของทีมชาติโปรตุเกสนะครับสามารถเอาชนะรวดมาถึง 3 เกมครับตอนนี้ครับมีอยู่ 9 คะแนนและเกมล่าสุดนะครับก็เปิดบ้านครับถล่มทางด้านของทีมชาติบอสเนียไปแบบพอดีคำครับถึง3-0เลยทีเดียวเพื่อนส่วนสภาพความพร้อมของทีมเกมนี้ครับจะขาดแนวรุกนะครับอย่างทางด้านกอนซาโล รามอสนะครับที่มีอาการบาดเจ็บครับส่วนที่เหลือเนี่ยพร้อมลงสนามเต็มระบบแน่นอนครับประตูครับเป็นด้านของเดียโก้คอสตาครับจากปอร์โต้นั่นเองครับส่วนแนวรับวันนี้ครับลูเบนดีอาร์ครับทางด้านของอันโตนิโอซินวาครับแล้วก็ทางด้านของเปเรล่าครับยืนเป็นแกนหลักในเกมแนวรับกันเพื่อนมิดฟิลด์แดนกลางวันนี้ครับใช้งานทางด้านของลูเบนเนเวสครับยืนคู่กับทางด้านของบูโน่เฟอร์นันเดสนั่นเองและ3ประสานครับซ้ายเป็นเจาฟิลิกครับขวาเป็นแบร์นาโดซินวาครับและหน้าเป้าสตาร์ดังครับอย่างทางด้านคริสเตียโนโรนัลโดครับจากสโมสรอันนาเซอร์นั่นเองครับลงล่าตาข่ายในเกมนี้กันเพื่อนคู่นี้ครับผลงานการเจอกันของทั้ง2ทีมครับก็ต้องบอกว่าเจอกันมาทั้งหมด3เกมนะครับก็ต้องย้อนไปในปี 2010 2011 แล้วก็ปี 2016 นั่นเองครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้านของโปรตุเกสนะครับที่เสมอไหนเสมอกันครับกับทางด้านทีมชาติไอร์แลนด์ครับในศึกยูโรปี 2016 นะครับไปถึง1-1กันเพื่อน และก่อนเกมคู่นี้นะครับสื่อต่างประเทศครับเขายกให้ทางด้านของทีมเยือนครับทีมชาติโปรตุเกสนะครับจะต้องชนะถึง 2 ประตูครับถึงจะได้เฮกันเพื่อน 1 ประตูครับตัวชาไปครึ่งแถบครับซึ่งถ้าวัดจากผลงานเนี่ยในช่วงหลังๆที่ผ่านมานะครับทางด้านของทีมชาติไอซ์แลนด์ครับยังมีข้อผิดพลาดให้เห็นได้เยอะอยู่พอสมควรครับส่วนผลงานของทางด้านทีมชาติโปรตุเกสครับใน 3 เกมรอบคัดเลือกที่ผ่านมาครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มดีสุดๆจริงๆครับ3เกมที่ผ่านมาครับสามารถทำประตูได้ถึง 13 ประตูเลยทีเดียวครับและ 3 เกมที่ผ่านมาเนี่ยไม่โดนทำประตูแม้แต่ประตูเดียวครับยังไงฟอร์มแบบนี้นะครับถึงแม้จะเป็นเกมเยือนก็ตามครับแต่ขอวัดใจเลยแล้วกันครับ1ทีมที่น่าเลือกเชียร์ครับประจำหน้ากล้องประจำค่ำคืนนี้ครับขอมองไปที่ทัพฝอยทองครับทีมชาติโปรตุเกสเกมนี้ปิดประตูแพ้ได้เลยครับเพื่อนรอไปลุ้นประตูที่2ครับเฮกันลั่นๆได้เลยครับสำหรับคู่นี้กันเพื่อนส่วนเพื่อนคนไหนครับที่อยากจะได้มากกว่า 1 ทีมหน้ากล้องนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของขุนพล3ครับขุนพล4ครับง่ายๆเลยนะครับปัดขวาใต้รูปโปรไฟล์ครับบอกเลยนะครับเข้ามาแล้วนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนกันเพื่อนส่วนค่ำคืนนี้ครับเดี๋ยวเราไปเจอกันหน้าไลฟ์สดแล้วกันครับเวลาบ่าย 3:30 ครับช่องโอมตัวตึงฟุตบอลครับยังไงฝากเพื่อนๆเนี่ยกดติดตามหน้าช่องด้วยแล้วกันครับส่วนค่ำคืนนี้ครับผมขอให้เพื่อนๆครับเชียร์บอลกันให้สนุกแล้วกันครับเฮงๆรวยๆทุกท่านครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ